สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้มีของดีมาให้ชมกันนะครับ เป็นตะกรุดปั๊มนะครับ ตะกรุดปั๊มนะฮะ อุดผงพุทธคุณนะครับ ของพระราชมงคลวชิรปัญญานะครับ หรือหลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุโธนะครับ จัดสร้างเนื่องในวาระพิเศษนะครับ วาระเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ของหลวงปู่อิ่มนะ หลวงปู่อิ่มปัจจุบันท่านอายุ 105 ปีนะครับ นี่เลยนะฮะ ตะกรุดเดี๋ยวแกะให้ดูก่อนนะครับ มี 2 รายการนะครับนะ มี 2 รายการนะครับ รายการที่ 1 นะครับ อุดผงว่านดำนะครับ รายการที่ 2 นะครับ อุดผงว่านพุทธคุณนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูทั้งสองลังเลยนะครับ นี่คือ อันนี้ นี่ฮะ ลักษณะของกล่องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ตะกรุดดอกเล็กนี้นะครับ ลูกค้านี่นะ ห้อยคอได้นะ มีรันหมายเลขนัมเบอร์ ตอกโค้ด ตอกเลขนัมเบอร์ทุกดอกนะครับ นี่เห็นไหม นะฮะ ดอกละ 100 บาทนี่เห็นไหมฮะ ราคาแบ่งปันเบาๆ ครับนี่ เห็นไหมฮะ สวยๆ เลยครับนี่ ของหลวงปู่อิ่มนะครับ สายเหนียวนะครับนะฮะ ลูกศิษย์นะของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับนะ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เนี่ยนะ ตามตำนานนี่มีเรื่องเล่านะ มีเรื่องเล่านะครับ พ่อท่านคล้ายนะครับนะ เคยมีลูกศิษย์ของท่านนะไปขอของดีนะครับนะ แล้วก็ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยนะฮะ มีคู่อรินะตามรังควานนะ เขาว่าอย่างนั้นตามตำนานนะ พ่อท่านคล้ายก็เลยให้ของดีนะ แล้วก็บอกกับลูกศิษย์ท่านนั้นว่านะ มึงไม่ตายหรอกนะครับ นี่ หลังจากนั้นนะลูกศิษย์ของท่านนะก็ถูกคู่อรินะฮะ เอาปืนจ่อยิงหัวเลยนะฮะ เอาปืนจ่อยิงหัว แป๊กนะ แป๊ก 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 สามแป๊กเลยนะครับ ยิงไม่ออกนะครับ นี่คือวาจาสิทธิ์ของพ่อท่านคล้ายนะฮะ มันมีตำนานลูกค้า มีตำนานนะครับ นี่คือศิษย์เอกพ่อท่านคล้ายนะฮะ ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับนะ คือหลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุโธนะครับ หรือพระราชมงคลวชิรปัญญา อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกเนื้อ นี่คืออุดผงว่านดำนะครับ นี่คืออุดผงว่านดำนะฮะ เมื่อสักครู่นี้คืออุดผงพุทธคุณนะฮะนี่ เห็นไหมฮะ ขนาด 1.2 นิ้วนะครับ อันนี้เลขนัมเบอร์ 775 เห็นไหมนี่ เลข 775 ตอกโค้ดตอกเลขทุกดอกนะครับ นี่ เก็บได้นะฮะ เป็นรุ่นแรกด้วยนะครับ เก็บได้นะนี่ ราคาแบ่งปันเบาๆนะครับนะ ตอนนี้นะครับเหลือให้จับจองนะฮะ เป็นเจ้าของนะฮะ อยู่ประมาณรายการละประมาณ 40 ดอกนะ เปิดแบ่งปันเพียงดอกละ 100 บาทนะครับ เอา 1 ดอกมีค่าส่ง 50 บาท เอา 2 ดอกมีค่าส่ง 50 บาท เอา 3 ดอก 300 บาท โอนส่งฟรีไปเลยนะครับ ใครไม่สะดวกโอน เก็บเงินปลายทางได้ครับ เก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่ง 70 บาทนะครับ นี่คือของดีนะจากภาคใต้นะฮะ หลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุโธนะครับ ที่วัดทุ่งนาใหม่ อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนะ มี 2 รายการนะลูกค้านะ อย่าลืมนะครับนะ ใครอยากได้รายการไหนนะ จริงๆแล้วควรเก็บนะ เก็บทั้ง 2 รายการได้เลยยิ่งดีนะครับนะ มี 2 รายการนะฮะ รายการที่ 1 นี่ อุดผงว่านดำนะครับ รายการที่ 1 นะ กล่องแรกเลย อุดผงว่านดำ รายการที่ 2 อุดผงพุทธคุณนะครับ นี่เขาเขียนไว้นะครับนะ ชัดเจนนะครับ เพียงดอกละ 100 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ ใครอยากจะร่วมบุญนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือจัดสร้างนะฮะ เพื่อสมทบทุนนะฮะ ร่วมก่อสร้างนะกำแพงนะที่วัดทุ่งนาใหม่นะ กับหลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุโธ อายุ 105 ปีนะ จริงๆแล้วตะกรุดเนี่ยนะ มีพุทธคุณครบทุกด้านนะ ทั้งเมตตาค้าขายนะ โชคลาภนะ เสน่ห์เมตตามหานิยม ทั้งคงกระพันชาตรี และแคล้วคลาดปลอดภัยนะ สายพ่อท่านคล้าย ท่านไว้ใจได้เลย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตส่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความสวยของตะกรุดบูชาครูนะครับ ปี 2565 นะครับ ของหลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุโธนะครับ รายการที่ 1 คืออุดผงว่านดำนะครับ นี่นะ นี่คือลักษณะของตะกรุดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อนนะฮะ นี่ฮะ เลขนัมเบอร์ 1146 นะครับ ตอกโค้ด ตอกเลขนัมเบอร์ทุกดอกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตส่องให้ดูนะฮะ เป็นตะกรุดตะกั่วปั๊มนะฮะนี่ ตอกโค้ดเห็นไหมฮะนี่ เป็นออ่างดาวกระจายนะฮะนี่ น่าจะย่อมาจากคำว่าอิ่มนะครับ เลขนัมเบอร์นะครับ 1146 นะครับ เนื้อนี้นะครับ จัดสร้างเพียง 5,000 ดอกนะครับ ตะกรุดบูชาครูครับ ปี 2565 ครับนี่ หลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุโธ วัดทุ่งนาใหม่นะฮะ แล้วก็มีอักขระยันต์นะครับ ล้อมรอบเลยนะฮะนี่ เห็นไหมครับ ดูเนื้อหามวลสารนะฮะ นี่คือผงว่านดำนะฮะนี่ นี่เลยลูกค้า ผงว่านดำนะครับนี่ สวยงามนะนี่ เห็นไหมฮะ ครับ มวลสารแน่นๆ ครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งรายการนะ ก็คือ ผงว่านพุทธคุณนะครับ รายการนี้คือผงว่านพุทธคุณนะฮะ ผงว่านพุทธคุณนะครับนี่ ตอกโค้ดตอกเลขที่เดียวกันหรือเปล่านะฮะ นี่ตอกโค้ดเป็นยันนะนะครับ ต่อโค้ดไม่เหมือนกันนะฮะนี่นะครับ อันนี้ต่อโค้ดเป็นยันนะนะครับ อุดผงว่านพุทธคุณนี่ต่อโค้ดเป็นยันนะนะครับนี่ แล้วก็มีเป็นแหลมๆ มันคืออะไรไม่รู้ ต่อโค้ดเป็นยันนะเลข 775 นะครับ ดอกนี้นะฮะนี่ ชัดเจนเลยลูกค้านี่ บูชาครู 65 นะครับ หลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุโธนี่ฮะ วัดทุ่งนาใหม่นะฮะนี่ ต่อโค้ดคนละตัวกันนะฮะนี่ ดูอักขระยันต์น่าจะเหมือนกันนะครับ อักขระยันต์เหมือนกันเลยนะครับนี่ พุทธคุณครบทุกด้านนะครับ ทั้งโชคลาภค้าขาย เมตตาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะ ทั้งแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ หลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุโธนะครับ ศิษย์เอกพ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์ อ่านดูมวลสารหน่อย นี่ครับ มวลสารดูกันชัดๆ เลยฮะ ศิษย์เอกพ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์ฮะ ที่ยังมีลมหายใจอยู่ครับ หลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุโธครับ อายุ 105 ปีนะครับ เป็นตะกรุดรุ่นนี้นะฮะ จัดสร้างในวาระพิเศษนะฮะ วาระเลื่อนสมณศักดิ์นะฮะ ที่หลวงปู่อิ่มได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชนะฮะ ที่พระราชมงคลวชิรปัญญานะครับนี่ สวยงามลูกค้านะครับ ดอกละ 100 บาทนะครับ ใครอยากจะร่วมบุญนะกับหลวงปู่อิ่มนะครับ สร้างกำแพงนะที่วัดทุ่งนาใหม่นะครับนะ สร้างกำแพงนะครับ อานิสงส์ผลบุญในการสร้างกำแพงนะครับ เกิดชาติหน้าฉันใดนะ ท่านก็จะไปไหนก็จะมีแต่คนคุ้มครองป้องกันภัยนะ เหมือนท่านสร้างกำแพงนะ ป้องกันภัยให้แก่วัดวาอารามนะครับ นี่ สวยๆ เลยขนาด 1.2 นิ้วนะครับนะ เปิดแบ่งปันนะ เพียงดอกละ 100 บาทเท่านั้นเอง ราคาแบ่งปันเบาๆ นะครับ ร่วมบุญกันนะฮะ ของดีนะครับ หลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุโธ อายุ 105 ปีนะครับนะ ท่านเป็นลูกศิษย์นะของพ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์แห่งวัดสวนขันนะครับนะ หลวงปู่อิ่มเนี่ยวัตถุมงคลท่านนะครับ มี ประสบการณ์นะเยอะแยะมากมายนะ ใครที่นะฮะอยากจะฟังเรื่องราวประสบการณ์หลวงปู่อิ่มเดี๋ยววันหลังผมมาเล่าให้ฟังนะมีประสบการณ์เยอะมากนะทั้งคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะทั้งทางโชคลาภนะลูกศิษย์หลวงปู่อิ่มเนี่ยนะฮะเช่าบูชาไปนะฮะท่านจะมีแต่อิ่มนะมีแต่อิ่มไม่มีอดนะชื่อเขาบอกอยู่แล้วนะหลวงปู่อิ่มนะบูชาไปท่านจะมีอยู่มีกินนะมีแต่อิ่มไม่มีอดนะเหมือนชื่อท่านนั่นแหละนะครับนะใครอยากจะร่วมบูชานะเพียงดอกละ 100 บาทนะครับนะผมจะแจ้งนะครับรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชานะครับไว้ที่หน้าจอนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ชื่อรุ่นเนื้อซินเดิมนะแล้วก็ ID Line ด้วย แล้วก็เบอร์โทรนะฮะใครสะดวกติดต่อช่องทางไหน สามารถติดต่อได้เลยนะครับนะโอเคนะครับ เดี๋ยวแจ้งนิดนึงนะฮะลูกค้า เลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่อิ่มนะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่อิ่มเขาจะปลุกเสกวาระที่2นะครับวันที่ 29 กรกฎาคมนี้นะฮะที่วัดมะม่วงตลอดนะครับ จะปลุกเสกวาระที่2นะฮะส่วน เหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับ วันนี้ทางทีมผู้สร้างจัดส่งมาให้หัวศูนย์นะครับ คาดว่าไม่น่าจะเกิน 30 กรกฎาคม น่าจะพร้อมจัดส่งให้ลูกค้าทุกคนทุกท่านครับ ต้องกราบขออภัยนะในความล่าช้าด้วยนะครับนะโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ กับตะกรุดบูชาครูปี 2565 พระราชมงคลวชิรปัญญา หลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุโธอายุ 105 ปีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ